คนต่อไปผมผมกราบเลยนะ ทุกจงทุกช่องเนี่ย แชร์ด้วยนะ ผมอยากถ่ายกับนายกคนต่อไป นี่ยกมือไหว้เลยนะไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนถ้าใครได้
เขาจะยังไงอ่ะ
เออ
ขออนุญาตเลยนะ ถ้าสมมติว่าคุณได้เลือกตั้งเนี่ย ผมขอไปถ่ายรูปเลย
เออ
ขอวันแรกเลยเดี๋ยวไปไปถ่าย ทุกพรรคผมบอกแล้วนะ
อืม
อยากถ่ายรูปอยากใส่ใจ
รู้สึกตัวเองเป็นอาถรรพ์ไหม
ไม่เป็น เป็นอะไรไม่เกี่ยวไม่มันไม่เกี่ยวกับผมพี่เต้เขาก่อนที่เขาจะบุกเขาไปดู Star Wars มา
เออ
ไปดู Star Wars ไปดูเอเลี่ยนมา แล้วเขามีแรงบันดาลใจ ว่าเขาเอ้ยเนี่ยอยากจะไปให้ได้แต่เราเข้าใจความรู้สึกเขานะเขาเก่งนะ
อ่า
เออ
เขามีจุดมุ่งหมาย
เขามีจุดมุ่งหมายเออเราก็อยากไป บางครั้งเราก็อยากไปเตะบอลนอกอวกาศ
อ่า
บางครั้งเราก็อยากเออมีเมียสี่คนเมียผู้หญิงก็อยากมีผัวสี่คนอ่ะมันมันไม่ผิด
เออ
เฮ้ยนี่ศึกษานโยบายมาดีนะเนี่ย
มันไม่ผิดมันไม่ผิด มันแล้วแต่พี่
เออ
เออ แต่รู้ว่าอ่ะถ้าคนที่เลือกพี่ ผมว่าใจอะอะ
อ่า
ใจ ใจถึงคุณยอมรับเลย ใจถึง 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 พึ่งได้ไม่ได้ไม่รู้โสโปเตเมียมาอ่ะจริง ๆ แล้วก็ไปฉีดนู่นฉีดนี่หน้าใสมา
เอาเลยอ่ะอ่ะ
เอามา
อืม
อ่ะมองมองกล้องรวม
พร้อมไหมพร้อมไหม
ลูกค้าคนไหนนะครับ ที่อยากไลฟ์ขายของ ห้า นาทีนะครับ ห้าพันห้าร้อยสิบห้า บาท สามารถเข้าได้นะครับ ในช่อง TikTok แทคภรัณยูนะครับ
แล้วมันขายได้เท่าไหร่อ่ะ
อะไรนะ
ขายได้ไหมอ่ะ
โอ้โหเหลืออะไรล่ะ
จริงเหรอโม
อืม
เออ
แล้ว
เราไม่
หมายถึงของเขาขายได้หมดเลย
เขาแต่เราไม่ได้นะครับแล้วก็ให้ให้คือ
<laughs>
แท็กเอาไมค์ลงนิดนึงเออ
คือเราเน้นลูกค้า
เฮ้ยลงไป
เราเน้นลูกค้าแบบว่าโอท็อปหรือว่าใครใครที่กำลังเปิดบงเปิดแบรนด์มาได้ สามารถเข้าใน
เออ
TikTok ได้นะครับ ขอบคุณมากครับอมรินทร์นะครับ ช่วยโปรโมทด้วยนะครับ แล้วก็ไทยรัฐทีวี
อันนี้คิว
ไทยรัฐ TOP DARA เออ
นะครับ
คิวแต่ละวันนี้แบบเยอะไหม
ครับอาจารย์
เยอะเอออะไรทุกวันเลย
เราไลฟ์ทุกวันไหม
ก็ก็จันทร์ถึงศุกร์ครับ
พี่แท็กตอนนี้
เนี่ยเอาไมค์
อืม
จันทร์จันทร์ถึงศุกร์ครับ
ขึ้นมาอีกแล้ว
รวยไหมนะ
อะไรนะ
รวยไหมนะ
รวยแต่เขือ
โอ้ย
ไหนขอดูหน่อยไม่ได้
เฮ้ย
ก็คือถามว่ารวยไหมมันก็พอได้ พอประทังชีวิตเราได้
อ่
อ่า
นะครับผมแต่ว่าเราก็ได้ช่วยคนอื่นเขาด้วยแบบเวลาคนที่กำลังสร้างบงสร้างแบรนด์
า
อืม
ครับ
อ่า
อืม
อันนี้คือทำจริงจังเลยใช่ไหม
ทำจริงจังทำจริงจังเนี่ยกล้องเกิ้งเต็มให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์มีรายการอยากใส่ใจ
อืม
อ่า
ช่วงบ่ายสองเอออยากใส่ใจ
อ๋อ
กลายว่าเราจอยกับการทำสิ่งนี้มากๆพี่แท็ก
ใช่อยากใส่ใจ
นี
อยากใส่ใจ
เป็น่งานถนัดเราอยู่แล้ว
อยากเน้นอยากเน้นใส่ใจเรื่องอะไรบ้างอ่ะ
เราถนัดอยู่แล้ว
ก็อยากเสือกเรื่องชาวบ้าน <laughs> เอาตรงๆก็คืออยากรู้หมด
<laughs>
ล่าสุดเป็นไวรัลเลยถ่ายรูปกับใคร
ถ่ายรูปกับใคร
อืม
เดี๋ยวคุณก็โดนอีก
เป็นเรื่อง
อย่านะ
เอานะ
ไม่นะ
มองตรงมองตรง
ฉันจะเอานะ มองกล้องนะ
อ่า
เออ
นะครับก็
ยังไง
คือยังไงมัน
คือไม่แน่ก็คือเวลาเราไปทำงานหรือเอ่อเรียกว่าไปเจอใครเนี่ยเราก็อยากถ่ายรูปแล้วเราก็ลงโซเชียล ผมว่ามันแค่บังเอิญมากกว่า
อืม
หลาย ๆ คนก็ไม่โดน แต่ส่วนมากจะโดนมากกว่า
เออกี่คนแล้วลองนับดูกี่คน
ครับ
เขาเป็นสถิติ
ที่โดนอ่ะที่โดนอ่ะกี่คน
โอ้ยเกือบทุกคนแล้วอะ
อ่า
จริง
เกือบทุกคนแล้วอะ
เดี๋ยวนี้มีคนบอกว่าอย่าไปถ่ายกับแท็กอย่าไปถ่ายกับแท็กอย่างนี้ไหมกลัวมีไหมมีคนแบบมามีกระแสแบบ
จริงกลัวมากละ
ไม่มีเขาเขาเขาก็เล่นเล่นสนุกสนานไปครับ มันไม่มีถ้าถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ผิดคุณไม่ต้องกลัว
อืม
อ่า
ผม เออ
อ่ะคนล่าสุด
แล้วเรา
แสดงว่าตอนนี้
ที่ถ่ายถ่ายกับใครก่อน
อะไรนะ
ล่าสุดที่เป็นประเด็นกับใครนะ
ที่ถ่ายถ่ายตัวตึงที่ถ่ายล่าสุดคนคือใครคะ
ก็ทนายเป้ง ทนายเป้งก็คือเป็นทนายของเอ่อคุณพ่อเด็กอายุสิบแปด
อ่า
เอ่อทนายแก้ว โอ้ถ่ายกันเยอะเลยอ่ะอยากกันเยอะถ่ายกันเกือบทุกทนาย
อ่ะที่ที่เหลือในแกลเลอรี่มีกี่รูปที่เหลืออยู่
ที่เหลือที่เหลือดูด้วย
ที่ยังไม่ออกสื่อ
ที่เหลือยังไม่ออก
พี่โดมก็ถ่าย
อืม
เออ
พี่โดมก็ถ่ายแล้ว ก็เยอะอ่ะก็
ล่าสุดเธอไปถ่ายกับชาคิดแล้วทุกคนบอกว่าเธอไปถ่ายกับชาคิดทำไม
พี่ชาคิดทุเรียนอร่อยครับ
อ่า
เออแต่ชาคิดยังไม่โดนอะไรนะ
ยังไม่โดนอะไรย
เอัอ
งไม่โดนอะไรเขารักครอบครัว
มีมีคนที่เคยถ่ายแล้วทักมาให้ลบรูปมีไหม
เออ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีใช่
ไม่มีเนาะยังไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ
ยังยังไม่ถึงขนาดนั้น
รู้สึกตัวเองเป็นอาถรรพ์ไหม
ไม่เป็น เป็นอะไรไม่เกี่ยว ไม่มันไม่เกี่ยวกับผม
อ๋อเห
อ่า
จริงๆมันไม่เกี่ยวกับผมครับ
รอ
เออนึก
เชื่อถือได้
ที่ถือได้
นึกว่าเราเป็นตัวคัดกรองไงเออ
ไม่ไม่ไม่คัดกรองไม่คัดกรองไม่คัดกรองครับ
ตอนนี้คนมาขอถ่ายรูปน้อยลงไหม สังเกตตัวเองไหม
ไม่ไม่ครับไม่ก็คือคนก็เขามาถ่ายรูปเรื่อยๆแต่เวลาเวลาเขาไปลงอะไรเนี่ยเขาก็เอ้ยระวังนะระวังเป็นข่าวนะระวังเป็นประเด็นนะแค่นี้เองครับ
อืม
เหมือนมาท้าทายระบบเราไงบางคนอ่ะเออ
อ๋อ เออ
ใช่อาจจะมีอาจจะมีอาจจะมีก็ก็ไม่แน่อาจจะลั่นได้
สักนิดนึง
ระวังระวังนะดาราอะไรที่เป็นคงเป็นข่าวนะ
เอาเอางี้ดีกว่าเราอยากถ่ายรูปกับใครล่าสุดเลย
ตอนนี้เหรอ
คนต่อไป
คนต่อไปผมผมกราบเลยนะทุกจงทุกช่องเนี่ยแชร์ด้วยนะผมอยากถ่ายกับนายกคนต่อไป
เออ
เออ
ขอนะ
แล้วเขาจะอยู่ได้
เลยแล้วเขาจะเป็นยังไงถ้าเราได้
ไม่ว่า
แล้วแล้ว
กับเขา
ยังไม่เลือกตั้งเขาหายแล้วเนี่ย
เจริญบ้านเมืองจะเจริญขึ้นไหม
นี่ยกมือไหว้เลยนะไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนถ้าใครได้
เขาจะยังไงอ่ะ
เออ
ขออนุญาตเลยนะ
เออ
ถ้าสมมติว่าคุณได้เลือกตั้งเนี่ยผมขอไปถ่ายรูปเลย
เออ
เออ
หรอ
ขอวันแรกเลยเดี๋ยวไปไปถ่าย ทุกพรรคผมบอกแล้วนะ
เออ
อืม
อืม
อยากถ่ายรูปอยากใส่ใจ
แล้วเขาจะอยู่ครบสี่ปีไหมนั่นนะ
เออ
ฮะ เอาอาทิตย์หนึ่งก่อน <laughs> เผื่อแบบถ่ายรูปเผื่อมีประเด็นอะไรขอนะครับผมฝากฝากเอ่อพี่ๆนักการเมืองท่านถ้าใครเป็นนายกอย่าลืมคิดถึงผมขออนุญาตไปถ่ายด้วย
เออ อ่าเอา
ถ้าเกิดเขาถ่ายมาเจอข่าวเราแล้วเขาบอกไม่เอาดีกว่าแท็ก
เออมันหายไปหมดอ่ะ
ขอละอะไรแบบนี้
พี่อยากอยู่มานาน
อาจจะยังนะ
พี่อยากอยู่
อยากอยู่นาน
เสี่ยงอาจจะยังนะอาจจะยังนะ
นานๆไม่อยากไม่อยากเสี่ยง
ไม่อยากเป็นธา
แท็ก
เออก็อาจจะยังนะอะไรอย่างเงี้ย
นอสอ่ะ
อ่ะ
เราทำไงอ่ะ
ดีดนิ้วหายอ่ะ
งั้นผมเป็นฝ่ายค้านเลยนะ
ๆเออ
เออ
ว้าย
ผมฝ่ายค้านเลยนะ
โอ้
จริงๆผมเป็นฝ่ายค้าน
ตั้งจะจะแบบคอยจับผิดเลยเห
เออ
แต่คอยจับผิดเลยนะเออไล่
รอ
เออ
ตัวนี้ชอบใส่ใจจับผิดด้วย
เออเอาพูดถึงจะวันที่แปดจะวันเลือกตั้ง
<laughs> ครับ
เตรียม
แล้วพี่แท็ก
ครับ
ตัวยังไง
มีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวแล้วเตรียมบัตรประชาชนแล้ว
อืม
แล้วก็เตรียมตอนนี้แน่นอนของสุดท้าย ตอนนี้เรา เอาตรงๆผมเชื่อไหมผมเอานโยบายทุกพรรคมานั่งดู
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอ่าอ่าพรรคพรรคส้ม
อ่า
อ่าพรรคน้ำเงินพรรคแดงพรรคเขียวพรรคมนุษย์ต่างดาว
อ่ะ
พรรคต่างๆนานา
ทำไมว่าพี่เต้อ่ะ
เออ
อะไร
ไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้เขาไม่ได้เอ่ยชื่อ
ถ่ายรูปกับพี่เต้ยัง
เขาฟ้องนะ
เขาไม่ได้เอ่ยชื่อเขา
เออ
จริง
ไม่ได้เอ่ยชื่อ
อะไร
เขาจะฝังมุกให้นะ
ไม่เขาจากนี้พี่เต้พี่เต้เขาก่อนที่เขาจะบุกเขาไปดู Star Wars มา
เออ
ไปดู Star Wars ไปดูเอเลี่ยนมาแล้วเขามีแรงบันดาลใจว่าเขาเอ้ยเนี่ยอยากจะไปให้ได้แต่เราเข้าใจความรู้สึกเขานะเขาเก่งนะเออ
อ่า เขามีจุดมุ่งหมาย
เขามีจุดมุ่งหมายเออเราก็อยากไปบางครั้งเราก็อยากไปเตะบอลนอกอวกาศ
อ่า
บางครั้งเราก็อยากเออมีเมียสี่คนเมียผู้หญิงก็อยากมีผัวสี่คนอ่ะมันมันไม่ผิด
เออ
อุ้ยนี่ศึกษานโยบายมาดีนะเนี่ย
มันไม่ผิดมันไม่ผิดมันแล้วแต่พี่
อ่า
เออ
เออแต่รู้ว่าอ่ะถ้าคนที่เลือกพี่ผมว่าใจอะอะ
อ่า
อ่า
ใจใจถึงคุณยอมรับเลย
<laughs>
ใจถึง ใจถึงใจถึง
พึ่งได้
ใจถึงใจถึง
พึ่งได้
พึ่งได้ไม่ได้ไม่รู้
อ่าวันที่แปดเนาะเตรียมตัว
เอาวันที่แปด
เออ
อ่ะคุณการนโยบายดูเลยจริงจัง
เรียบร้อย
ดูเลยดูเลยดูเลยดู
มาก
อืม
เลย
แล้วแล้วแล้วเราในรู้สึกเรารู้ สึกว่านายกแบบไหนที่แบบเป็นในฝันของแท็กภรัณยู
เออนายกในฝันนายกในฝัน
อยากได้แบบเนี้ยถ้าเลือกได้จริงๆอะไร
โอ้ยอันนี้อันนี้ต้อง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 ยากเดี๋ยววันที่แปดเดี๋ยวขอไปยืนหน้าหน้าไวท์บอร์ดก่อน
อ่า
แล้วจะดูดู <laughs> ก็จริงมันเป็นไวท์บอร์ดอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลือกเลือกดูเลือกดูก่อน
ไม่เอาในฝันเราอาจจะยังไม่ต้อง
อยากได้แบบไหน
อยากได้
มีตัว
เออ
แบบไหนอะไรเงี้ย
จริง
ไม่ต้องเป็น
ที่มีอยู่ใช่แต่คิดเอาไว้ว่าเราอยากได้แบบเนี้ยจะมีไหมอะไรแบบเนี้ย
คิดเอาไว้อุดมคติ
ตอนนี้นโยบายนี่คือ นโยบายเพอร์เจอร์ไปก่อน
เออ
นโยบายแต่แต่มีแต่มีในใจแล้วเดี๋ยวกาให้เลยกาให้เลยกาให้เลยแต่มีในใจแล้วผมมีในใจแล้ว
เออ เราอยากจะให้มาพัฒนาด้านไหนมากที่สุดดีกว่าพี่แท็ก
อยากให้เอาตรงๆในใจนะไม่อยากให้โกงกินก่อน
อ่า
นะครับเพราะว่าแน่นอนว่ามันเป็นมันเป็นพื้นฐานคืออยากให้ไปถอนรากถอนโคนก่อน
อืม
นะครับอย่างอย่างเขาเรียกว่าอย่างข่าวหลายๆข่าวที่ผมได้ไปไปรู้มาอะไรมาเนี่ยเราก็รู้ว่าตรงไหนเป็นอะไรบ้างขนาด กรมราชการที่เรียกว่าข้าราชการที่แบบอยู่เขาเรียกว่าสำนักการยังโกงกันยังได้เลยต่างๆนานาอะไรต่างๆนานาหรือว่าปฏิทินหรือสูตรอะไรเนี่ยแน่นอนว่ามันก็เราก็ไม่อยากได้อะไรมาได้เพราะว่าเงินภาษีของเราเน่ะเราทำงานแทบตายพี่ๆทำงานแทบตายสุดท้ายต้องไปจ่ายค่าสูตรให้เขามันก็ใช่เรื่องหรือว่าปฏิทินวันหลังไม่ต้องมาแล้วนะผมขอเลยปฏิทินน่ะนะครับเดี๋ยวนี้มือถือเนี่ยเขามีวันแล้วเวลาแล้ว
อืม อ่า เออ
นะครับแล้วก็เป๊ะด้วยนะครับเว้นแต่ว่าคนเฒ่าคนแก่คืออยากจะดูปฏิทินหรือผือเพื่อจะเอาตัวเลขเนี่ยไป เขาเรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้หรือว่าจะไปเสี่ยงชนกับเอกชนก็ได้นะครับได้ได้แค่นั้นได้แค่นั้นพอ
อืม เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้
เออ ครับ
มันปิดปากมันปิดปากพี่แท็ก
เออเออนะฮะก็ไม่เอาแล้วปฏิทินแล้วก็ไม่ต้องเอาสูตรเอาเงินพวกผมไปตัดสูตรครับ
เออ
อืม แล้วก็ ไอ้ลูกผมถามว่าสะพานพระรามสองใกล้เสร็จแล้ว
อ่าอ่าอ่ารอ
ลูกถามแล้วเหรอ
<laughs> ลูกถามแล้วเหรอ
เสร็จแล้วกล้าใช้เหรอเสร็จแล้วกล้าใช้ไหม
อะไรนะ ไม่ใช้หรอกครับใครจะกล้าใช้
เออ อืม
ขนาดเป็นปอติ๊กตึงกูยังไม่ผ่านเลย ครับพี่ กลัวกลัวไปเก็บกดตัวเอง
อ่าเชิญชวนไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์ของตัวเองวันที่แปด
ครับ อย่าลืมนะครับวันที่แปดนี้นะฮะใครนะครับชอบเบอร์ไหนนะครับไปการนะครับและไม่อยากให้ทุกคนนะครับไปนอนหลับทับสิทธิ์นะครับไม่งั้นนะฮะเดี๋ยวมันจะเป็นตัวแปรนะครับและสาธุขอให้คนที่กูเลือกได้เป็นนายก
เออ เออ
แล้วถ้าเกิดใครโกงถ้าเกิดใครโกงบัตรเลือกตั้งเรา
ขอให้ ขอบคุณมากครับ
โอเค
ถึงใจเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะถ่ายรูปเดี๋ยว
ได้
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ